คลิปนี้ผมชวนพวกเรามาพิจารณาดูปฏิญญา4ข้อที่นายกรัฐมนตรีไทยอนุทินชาญวีรกุลไปลงนามกับ นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นสักขีพยานด้วยครับ รายละเอียดอื่นๆมันมีอยู่นะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาแล้วได้อะไรบ้าง แต่คลิปนี้จะพูดสั้นๆก่อนครับ พูดถึงเรื่องปฏิญญา4ข้อ ที่นายกรัฐมนตรีย้ำนักย้ำหนาว่าไทยจะไม่เสียเปรียบกัมพูชาครับ4ข้อมีอะไรบ้างครับ ข้อที่1เป็นเรื่องของการถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนทั้ง2ประเทศครับระหว่างไทยกับกัมพูชา ข้อที่2ก็คือการเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิด ข้อที่3คือการร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่า cyber scam ครับ ข้อที่4คือการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบ หลักๆก็4ข้อนี้นะครับที่ผ่านๆมาบางข้อหรือว่าบางข้อเราจะมองว่าเป็นข้อใหญ่ครับอย่างเช่นข้อที่3การร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าแก๊งสแกมเมอร์นั่นแหละครับ ก็ลุ้นกันดูนะว่ารัฐบาลนี้จะทำจริงจังหรือว่าจะทำแค่ลูบหน้าปะจมูกเท่านั้นเองครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาสมัยรัฐบาลแพทองธาร ที่หลุดออกจากตำแหน่งไปก็เพราะว่าการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าแก๊งสแกมเมอร์นี่แหละครับทำให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็หลุดไปอย่างไรนั้นมันมีรายละเอียดที่จะพูดถึงคราวหน้าครับแต่คลิปนี้อยากจะชวนพวกเราดูสั้นๆก่อนว่า4ข้อปฏิญญา4ข้อนี้รัฐบาลไทยกัมพูชาจะให้ความร่วมมือหรือว่าทำ ปฏิบัติจริงจังมากน้อยแค่ไหนครับลุ้นกันดูว่า หลังจากนี้จะเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหนรัฐบาลไทยกัมพูชาจะลูบหน้าปะจมูกหรือว่าแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆติดตามดูครับ